ได้ปลาขาวจี่ขม
ปลาหยังครับเนี่ย
ปลากุ่มครับ
โอ้ ได้ปลากุ่มเนาะ หลายอยู่เนาะ มันนั่นตัวบ่ใหญ่เนาะ เพิ่นว่าหมานปลาขาวเพิ่นว่านะครับพี่น้อง หนองนี่หนองอีหยังก่อครับเนี่ย ชื่อหนอง
หนองเบ็น
หนองเบ็นบ่ครับ บ้านหยังครับหนองเบ็น
บ้านส้มป่อย
โอ้ หนองเบ็นบ้านส้มป่อยบ่ครับเนี่ย นี่แหละครับพี่น้องครับ เป็นบรรยากาศของการลงปลานะครับพี่น้องครับ หมานแล้วพ่อใหญ่เฮา นี่หมานแล้ว หมานแล้ว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ผมอยู่หนองเบ็น บ้านส้มป่อย ตำบลส้มป่อย อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พาทุกท่านมาชมบรรยากาศของการตึกแห หว่านแหหาปลานะครับพี่น้องครับ ซึ่งบรรยากาศนี่ โอ้ คึกคักอีหลีครับพี่น้องครับ สุดยอดเลยครับบรรยากาศครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ บรรยากาศของการตึกแหนะครับ บ้านส้มป่อย อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ โอ้ย บรรยากาศครับ อันบัตรจักบาทก่อครับมื้อนี้
200 จ้า
มา 200 ทุกหม่องเลยบ่ครับ
200 ทุกที่นั่ง
โอ้ 200 ทุกที่นั่ง นี่แหละครับพี่น้องครับ เป็นบรรยากาศของการหว่านแหจับปลานะครับพี่น้องครับ บ้านส้มป่อย ตำบลส้มป่อย อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ หนองเบ็นนะครับ หนองบริเวณนี้เพิ่นเอิ้นว่าหนองเบ็นนะครับพี่น้องครับ โอ้ย บรรยากาศนี่คึกคักแฮงนะครับพี่น้อง สุดยอดครับบรรยากาศ ถือว่าคึกคักมากๆเลยครับพี่น้องครับ เพิ่นกำลังห่าวขึ้นมาพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งกัน
โอ้ย ปลาขาวเต้นออกจากฝั่ง
โอ้ สุดยอดนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศคึกคักมากๆเลยครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ พุ้น โอ้ ได้หลายครับ อยู่ในกระป๋อมพุ้นแฮงหลายครับพุ้น โอ้ สุดยอดครับพี่น้องครับ
พี่น้องคนเบิ่งงานเพิ่น
โอ้ ปลาหยังครับว่าหั่นน่ะ ปลานางใหญ่เติบเนาะ สุดยอดเลยพี่น้อง ปลาหยังครับนั่นน่ะ
ปลากด
โอ้ ปลากด โอ้ ปลาตองนะครับ ปลาตอง ปลาตอง เซียนมาแต่บ้านไหนครับเนี่ย
ยางซุ่มครับ
อ๋อ เซียนยางซุ่มน้อยนะครับพี่น้อง
ปลาขาวใหญ่นะ
เออ แม่น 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 แม่น
เป็นสิ 4 โล
นี่ล่ะเนาะ บ่
เอารางวัลอยู่น่ะ
เห็นอยู่บ่ครับ
ได้แล้วนั่น
บ่ คนไหนล่ะ
เดี๋ยวไปนั่น นั่น นั่น
บ่ ผู้กำลังห้าวอยู่นั่นบ่ แม่น โอ้ โอ้ สุดยอด สุดยอด ได้ตัวใหญ่เลยครับพี่น้องครับ
ปลาน้อยจ้า
ปลาขาว
ตัดหาง ตัดหาง ข้อเกล็ดออก ทุบเปะ ทุบเปะเลยเด้อ
แม่น แม่น แม่นครับ แม่นครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นยกยอนะครับพี่น้องครับ ยกสะดุ้งหรือว่ายกยอครับ นี่เป็นบรรยากาศทางด้านหลังนะครับ พี่น้องครับ ด้านหลังนี่สิยกสะดุ้งนะครับ หรือว่ายกยอนะครับ พี่น้องครับ นี่ เบิ่งกันนะครับ ว่าสิได้หรือบ่ได้
ตัวปลานางมีแต่ตัวงาม ผมอยู่รอฝั่งบ่ได้ ได้แต่ปลาขาวน้อย
เออ
ปลาขาวน้อย
โอ้ สุดยอดเลย ปลาขาวหลายแฮง
ครับ ปลาขาวน้อย
อ้าว ปลาขาว โอ้ ใหญ่ตัวซะนี่ โอ้ย ใหญ่ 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 บ่แม่นว่าบ่ใหญ่เด้ครับ ใหญ่เด้นี่
แต่ที่ต้องผู้ก้อยก็ต้องก้อยถ่าแม่เนาะ ผู้หาก็หา
ปลานางบ่ครับนี่คือเอิ้นขวนเลย <laughs> ได้ปลานางมันมาได้ขวนเลยเพิ่นว่า
เออเพิ่นสั่งขายบ่นอนนี่เนาะแม่นบอกคุณแม่ เพิ่นสั่งเอาเมื่อ2 โลครึ่ง
สั่งเอารางวัลเพิ่นว่า
เอา2 โล 7เพิ่นนี่ได้2 โลครึ่ง
แต่ที่ต้องผู้ก้อยก็ต้องก้อยถ่าแม่เนาะ ผู้หาก็หา
ปลานางบ่ครับนี่คือเอิ้นขวนเลย <laughs> ได้ปลานางมันมาได้ขวนเลยเพิ่นว่า